안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Mark จาก NCT นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มฮอตอีกคนหนึ่งเลยของ NCT นะครับที่มีแฟนคลับเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูกันมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นในชุมชนออนไลน์ของเกาหลีเกี่ยวกับ Mark จาก NCT หลังจากที่มีงาน fan call นะครับหรือว่าวิดีโอคอลพูดคุยกับแฟนๆนั่นเองซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็ทำเอาเกิดการโต้เถียงกันขึ้นมานะครับเมื่อ Mark เนี่ยได้มีการเปิดกล้องวิดีโอคอลกันกับแฟนๆแต่ว่าก็มาด้วยลุคปกติทั่วไปเลยนะครับก็วันง่ายๆสบายๆแต่งตัวชิลๆเซ็ตผมหน่อยๆนะครับก็แต่งตัวปกติทั่วไปเลยมาก็ยังดูดีแล้วก็ดูหล่อมากๆแถมดูน่ารักมากๆด้วยทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยที่ได้รับโอกาสวิดีโอคอลหรือว่า fansign นี้นะครับหลงรักกันหัวปักหัวปั๊มเลยและแฟนๆเนี่ยที่ได้คอไปนะครับก็นำรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมาแชร์กันต่อหลังจากนั้นเนี่ยชาวเน็ตหลายๆคนก็เข้ามาพูดถึงนะครับเมื่อเห็นอะไรบางอย่างในรูปภาพของ Mark นั่นก็คือหนวดนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่แปลกๆมากๆที่ชาวเน็ตเกาหลีเขาเนี่ยจะมาโฟกัสหรือว่าให้ความสนใจกับหนวดของ Mark นะครับซึ่งจากที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนเลยออกมาพูดถึงกันนะครับว่า Mark เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองหรือเปล่าหรือว่าทำไมถึงปล่อยให้มีหนวดแบบนี้ขึ้นมาได้ทั้งๆที่มันคือการวิดีโอคอลกับแฟนคลับเพื่อเป็นการพูดคุยพบปะกับแฟนคลับในด้านของแฟนคลับเองนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันบางคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าแฟนๆทุกคนโอเคฉันคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอเคหรือเปล่ากับรูปภาพของ Mark แบบนี้บางคนก็บอกว่าแฟนๆไม่ได้มีการพูดอะไรเลยแล้วทำไมคนอื่นๆถึงให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากนักบางคนเนี่ยกลับบอกว่าชอบ Mark ในลุคนี้นะครับเพราะว่าดูหล่อๆดูเท่ๆดูแมนๆดีบางคนเนี่ยก็บอกว่ามันคือเครามันคือหนวดที่กำลังจะเริ่มเพิ่มขึ้นฉันคิดว่าในตอนแรกที่คนพูดถึงกันมันจะเป็นเคราแบบยาวเฟื้อยๆแต่ความจริงแล้วมันก็แค่หนวดที่กำลังจะขึ้นมาเขายังไม่ได้โกนก็เท่านั้นเองแถมยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าการเลเซอร์กำจัดขนกำจัดหนวดเนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บมากๆเขาก็ไม่อยากให้ Mark นั้นจะต้องไปเจ็บนะครับแต่ว่าถ้าหากมันขึ้นมาและ Mark ขี้เกียจโกนในการเลเซอร์ก็จะช่วยได้แต่นี่ก็คือหล่อมากๆแล้วในด้านแฟนคลับเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับแล้วก็ปล่อยชิลมากๆเพราะมันก็คือวันสบายๆง่ายๆวันหนึ่งที่ Mark เนี่ยหนวดขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ยังไม่ได้โกนให้เรียบร้อยเท่านั้นเองแต่ดูจากรูปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ทรงหนวดที่ขึ้นมาเท่านั้นไม่ได้ขึ้นเป็นยาวเฟื้อยอะไรขนาดนั้นเลยนะครับแต่ชาวเนติเซนเกาหลีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันแล้วก็มาพูดถึงเรื่องนี้บางคนก็บอกว่าเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองดูเซ็กซี่ในลุคนี้หรือเปล่าแต่มันเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยบางเมนต์นะครับก็บอกว่าเขาคงคิดว่าทุกคนอาจจะมองไม่เห็นแต่มันเห็นชัดมากเลยอีกเมนต์หนึ่งจากชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีหนวดที่ขึ้นมาเป็นเส้นสั้นๆและเขาก็มีผมเยอะรุงรังไปหมดทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังกับลุคนี้ บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าโปรดทำเลเซอร์กำจัดขนตรงนั้นได้ไหม และก็มีที่บอกว่าหนวดตรงนั้นเนี่ยดูเกะกะหน้าตามากๆ ซึ่งก็ย้อนกลับไปของคอมเมนต์จากแฟนคลับนะครับที่บอกว่าการเลเซอร์กำจัดขนกำจัดหนวดเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บมากๆเลย เขาก็ไม่อยากให้ Mark เจ็บนะครับ และมันก็เป็นเพียงแค่วันสบายๆวันชิลๆที่ Mark เนี่ยมาเจอแฟนคลับแบบว่าเป็นแฟนคลับของ Mark โดยเฉพาะของ NCT โดยเฉพาะ ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะให้เห็นในลุคสบายๆของเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็แปลกเหมือนกันที่ชาวเน็ตเกาหลีเขาเนี่ยให้ความสนใจกับเคราหรือว่าหนวดของ Mark ที่เพิ่งจะเริ่มขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองสำหรับแฟนคลับของ Mark หรือว่าแฟนคลับของ NCT นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ เห็นหนวดของ Mark แล้วรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง